นะ เอ็น วี แปดร้อย ปัญหาก็คือ ใส่สะดึงเข้าไปแล้ว กดล็อกตัวนี้แล้วใช้งานไม่ได้เนาะ มาเทสกัน ปกติมาเข้าหน้าโหมด Embroidery แล้วเนี่ย ปุ่มนี้นะเราใส่สะดึงปุ๊บกดไว้ จะต้องขึ้นเป็นไฟเขียวแล้วถูกไหม
ใช่ กด
อ่ะกด
จะดึงลงปุ๊บจะเป็นไฟเขียว
ลง อ่ะทีนี้มันไม่เขียวให้ กดปุ๊บเขาบอกว่าให้เตือนอ่ะให้ใส่ embroidery frame embroidery frame คือตัวนี้นะคือเขาให้ใส่ตัวนี้เข้าไป นะ มันถึงจะขึ้นไฟเขียวแบบนี้ นะฮะ ทีนี้ประประเด็นคือเวลาเรากดปุ๊บ มันมันล็อกล็อกตัวล็อกสลิงแล้วเนี่ย <coughs> มันยังเป็นปุ่มแดงอยู่นะใช้งานไม่ได้ ถ้าหากเราต้องกด ค้างไว้อย่างนี้นะ ก็เป็นเพราะว่าเซ็นเซอร์ไม่ทำงาน มันไม่ล็อก นะครับ ถ้าถ้าถ้าเรากดปุ๊บดันไว้อย่างนี้นะ แล้วไฟเขียวขึ้น สามารถทำงานได้ นะนั่นก็คือชุดนี้จะมีปัญหา นะ ในช่องทางแรกนะครับ การแก้ปัญหาตัวนี้ <coughs> ให้ เราถอดตัว เฟรมตัวนี้ออกมา อันนี้ไม่เอามา ถอดออกมานะครับ จากนั้นก็ ถอดฝาครอบตัวนี้ ผมจะถอดให้ดู มีสกรูตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ แค่คลายให้หลวมแล้วยกขึ้นนิดนึงนะ ทีนี้กลับหัวตรงนี้นะกลับฝั่ง หงายมันขึ้น เพื่อจะถอดสกรูตัวล่าง ออกมา แล้วก็ถอดฝาครอบนี้ออกมา จากนั้นก็ง้างตัวนี้ขึ้นนะแล้วก็สไลด์ ออกด้านข้าง ตัวนี้มันจะมีพลาสติกคลิปครอบเข้ากับเดินตัวนี้ ก็เวลาถอดหรือใส่ก็ระวังให้ตรงตำแหน่ง ถ้าไม่ตรง อาจจะบิดหักนะ
อืม
ทีนี้ตัวปัญหาอยู่นี่ สังเกตตรงนี้ครับ มองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็น สปริง ปัญหาตัวนี้ก็คือสปริงมัน
ไหนสปริง
สปริงคือตัวนี้ เห็นไหม สปริงตัวนี้เองที่เป็นตัวปัญหาทำให้ มันกดแล้วมันไม่ไม่ไม่แน่นพอ มันก็เลยไม่ไปทำงานทำให้เราใช้งานได้ นะครับ ง่ายง่ายง่ายที่สุดเนี่ยก็คือ เราจะเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลย นะชุดนี้ ด้วยการถอดออก อันนี้ออกมาก่อนถอดฝาครอบพลาสติกสีเทานะครับโดยการไขสกรูสองจุดนะตัวนี้ ตรงนี้ให้หลวมอันนี้ถอดออก เราก็จะถอดพลาสติกตัวนี้ออกมาได้ จุกไว้ ตรงนี้นะครับเบื้องต้น ถ้า เอาอย่างนี้เดี๋ยวขอ ซูมให้ชัดเจนก่อน ถ้าเราแก้ปัญหา ชุดสะดึงตัวนี้ เอาแบบง่ายๆเลยเนี่ย เราถอดออกมาแค่นี้นะถ้าแก้ปัญหาจากตรงนี้แล้วทำความสะอาดแล้ว มันใช้ได้ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นะ แต่ว่าจากจากสภาพของสปริงตัวนี้ผมแนะนำว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนละ ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้อนาคตอาจจะมีปัญหาเรื่อง ตัวข้างในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนแบบง่ายที่สุดเลยคือเราจะเปลี่ยน ตัวนี้ทั้งชุดเลย เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะวิธีการเปลี่ยนง่ายมาก เราปลดสายแพรตัวนี้ออก นี่นะฮะสายแพร ดึงอย่างระมัดระวัง ออก เสร็จแล้ว ใช้ ตัวนี้สองตัวแบ่งแบบนี้ หนึ่ง ตัวใหญ่นะ มันจะมีสกรูอยู่หลายหลายตัวเราจะถอดตัวใหญ่ออก หนึ่งตัว สองตัว อันนี้เราก็ยกตัวนี้ออกมาได้แล้ว จบงานเอาชิ้นใหม่ใส่เข้าไปเลย ก็ นะเปลี่ยนชุดนี้ทั้งชุด ครับก็จะง่ายที่สุด ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนสปริงเราก็จะต้อง ในเคสที่แค่เปลี่ยนสปริงเนี่ยก็ถอดตัวนี้ออก เราต้องแกะตัวนี้ออกทั้งชุดเลย นะทีนี้มันก็มีความยุ่งยากก็คือเวลาที่ ปลักเซ็นเซอร์เข้ามาอาจจะมีปัญหาในอนาคตว่า มันก็จะไม่เจอ สะดึงอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำว่าเปลี่ยนทั้งหมด น่าจะดีที่สุด โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกัน